ทุกสัปดาห์นะคะ ก็จะมาอัปเดตหลักๆคือหุ้นปันผลสูง หุ้นกินคำใหญ่ ซึ่งโฟกัสไปที่ ดี อาร์ ของเมืองไทย แล้วก็ตัวหุ้นต่างประเทศ หุ้นฮ่องกง หุ้นอเมริกา อะไรอย่างนี้ แล้วก็มีหุ้นกู้จ้ะ มาพี่เปี๊ยกก็เริ่มก็เริ่มสอนเริ่มไลฟ์แล้วใช่ไหมคะสำหรับคอร์สนี้
เริ่มแล้วละอันนี้อันนี้ก็ตัดออกไปเลยเพราะว่าไลฟ์ไปได้สักสี่ครั้งเนี่ยสี่ครั้งที่ผ่านไปเนี่ยมันห้าครั้งหกครั้งมันไลฟ์แค่เจ็ดครั้ง
อ่า
ก็โครงการนี้ก็ยุติไปก่อนหมายถึงว่าเต็มเต็มละเอาคือไม่อยากแบบ
โอเค อ่า
ไปรับคนที่แบบว่าอาจจะ
กลางทาง
ไม่ไม่ได้ ไม่ได้เต็มระบบอะ เราก็เกรงใจเขาอะ
อ่า
ก็เอา
เดี๋ยวก็มีกันอีกเรื่อยๆเนาะอืมค่ะ
เออใช่ใช่ประมาณปีละหนึ่งคอร์ส เออปีละหนึ่งเล่มเป้าหมายของพี่อะ
โอเคโหปีละหนึ่งเล่มด้วย
หนังสือนะพูดถึงหนังสือ นะ
ปีละหนึ่งเล่มหมายถึงออกหนังสือปีละหนึ่งเล่มด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่กำลังเขียนอยู่เนี่ยกำลังเขียนอยู่
เรื่องเทคนิคเรื่องกราฟ
ใช่ใช่เรื่องกราฟเรื่องมันชื่อหนังหนังสือชื่อ
อืม
Master Graph Graph Master
อ่า
Master Graph
ค่ะ ส่วน Hybrid Investing ก็ยังมีอยู่นะจ๊ะ ตามร้านหนังสือ
ใช่ใช่ต้อง
ทั่วไปหมดแล้วหมดเล
ใช่ใช่เพราะว่าที่ที่สต็อกพี่หมดไปได้สักสองสามเดือนแล้วก็ไปมันจะไปฝังอยู่ตามร้านหนังสืออ่ะ
ยอ่าฮะ ค่ะ
เออ
ก็ถ้าใครสาย อิเล็กทรอนิกส์ก็เปิดอ่านทาง อีบุ๊กได้ค่ะซื้อยังไง
วันนี้พี่มีพี่มีปัญหากับที่นั่งพี่นะวันเนี้ย
มันยังไงคะหมายถึงแบงค์เหรอคะ
ไม่ตัวพี่อ่ะตัวตัวตัวแบงค์อ่ะ เห็นขยับไปขยับมาเป็นลิซิดวงทวารอะไรเปล่าไม่ไม่เป็นใช่ไหม
อ๋อ ยังไม่เป็นค่ะ
เออยังไม่เป็นก็ยัง
แต่ว่าก็ต้องคอยขยับไงคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเขาเรียกอะไรอ่ะ
อ่า
เป็นออฟฟิศซินโดรม
ใช่ใช่
อ่า อ่าอย่าลากงอก เราต้อง movement อ่าฮะฮะ
นะต้องขยับต้องขยับตัวบ้างถูกต้อง
อืม มา เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเราก็ตามดูผลตอบแทนของพันธบัตรรัฐบาลอเมริกาอายุ สิบ ปี อ่า ขึ้นไปครั้งที่แล้วก็คือให้ผลตอบแทนขึ้นไปประมาณ สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์
ครับ
อ่า ซึ่งเรา ซึ่งเราก็แนะนำว่าท่านใดที่สนใจซื้อหุ้นกู้ ต่างประเทศก็สามารถซื้อได้นะคะ อ่า สี่จุดแปด แล้วก็ ทำเขาเรียกทำ double top นิดๆด้วย แต่ว่าก็ไม่ผ่าน แล้วก็ปรับลงมาเหลือประมาณ สี่จุดห้าแปด อันนี้ที่อัปเดตทำนะคะ อืม ค่ะ ย่อลงมาแล้ว อย่างที่บอกเป็นยังไง เวลาพันธบัตรอเมริกาลง ดอลลาร์ก็จะอ่อนลง อ่า นี่ เดี๋ยวเราตามดู อันนี้ของไทยก็มีด้วยค่ะ ก็ double top เนี่ยค่ะ พี่เปียก
อืม
อยู่ที่พันธบัตรของไทยนะคะ ของ อ่า รัฐบาลไทยอยู่ที่ สามจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ ก็ยังไม่เบรกขึ้นไป อ่า เนี่ยค่ะ อืม และยังไง เมื่อวันนั้นที่ ที เฟก ที่เราตามกันเนี่ยค่ะ ที เฟก อันนี้ ซี ดี แซด นะคะ ก็
ชอบไหม
ไม่มี นิวโรค่ะ
ชอบไหม
คะ
ชอบไหม
ชอบหรือรอดเสียงมันก้อง
ชอบชอบไหมชอบทรงนี้ไหมโอ้โหนี่
ๆ อ๋อ
มันมันไม่ได้ยินพี่
ชอบตั้งแต่
ให้พี่ขยับไมค์ไหมอันนี้ได้ยินชัดขึ้นไหม
อ๋อไม่นะคะ โอเคก็ได้ค่ะ หนูว่าเดี๋ยวหนูต้องเอาเครื่องดูดที่หูสงสัยฝุ่นช่วงนี้ฝุ่นมันเยอะ
เออ เออ เออเออไม่ไม่ปกติที่ที่แบงค์ตามมาเนี่ยทรงแบบเนี้ยแบงค์โอเคไหม
ทรงยังเบส โอเคค่ะ
เออโอเค
คือเวลาเขียวแท่งแรก แล้วเวลาที่มันมีข่าวร้าย แล้วก็ แล้วก็ เอ่อ อยู่ในจุดที่ oversold แล้วค่ะ เนี่ย ก็จะเฝ้าดู เฝ้าดู อืม ค่ะ เวลาเราดูเราใช้ time frame สิบห้า นาทีสั้นๆ ดูประกอบไปด้วย อืม ค่ะ ประมาณนี้ นี่ อ่ะ มันก็เป็นเหตุเป็นผลกัน นี่ไงคะ นี่ แล้วก็ค่าเงินค่ะ ค่าเงินบาทเราก็เริ่มที่จะแข็งค่ามาหน่อยๆแล้วค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นหลายๆเหตุผลทั้ง ทั้งหมดทั้งปวงที่บอกมามันจะเกี่ยวเนื่องกัน สรุปก็คือ เนี่ยตลาดก็คาดว่ามีโอกาสที่จะผ่านจุดต่ำสุดได้ อ่าเราดูอะไรสรุปเราดูผลตอบแทนพันธบัตรอเมริกาควบคู่ไปกับไทยด้วย
อืมอืม
อือฮึ ค่ะ แล้วก็พอผลตอบแทนพันธบัตรดูแล้วมันก็จะเกี่ยวเนื่องกับค่าเงิน อ่า แล้วก็ถ้าเราจะเทรดอะไรเราก็โฟกัสที่ Product ตัวนั้นจ้ะ อ่า เป็นภาพระดับ เขาเรียกอะไรอะ มหภาคมาให้ดูนะคะ ที่เราดูกัน อ่า นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นกรอบค่าเงินบาทค่ะ ก็อันนี้เป็นภาพใหญ่เลย เวลาแข็งค่าแข็งมากๆ คืออยู่ที่ สามสิบ บาทต่อดอลลาร์สหรัฐอเมริกา เนี่ยค่ะ กรอบขึ้นมาเวลาอ่อนก็ สามสิบแปด ค่ะ ตรงนี้ค่ะ
สามเจ็ดสามแปด
ใช่ อ่า อันนี้เราไปโฟกัส
คือสรุปสรุปว่าหุ้นหุ้นน่าจะฟื้นตัวในระยะสั้น
ถูกต้องค่ะ
โอเค
อ่า เพราะฉะนั้น หุ้นที่เราเก็บกันมา มีอะไรบ้าง อ่า และตัวไหนที่ยังเก็บได้อยู่เดี๋ยวสัปดาห์นี้มาคุยกันเลยจ้ะ
ครับ อ่าเอาเลยจ้ะ
อ่า ตัวแรกเลยค่ะ InTouch ค่ะ อ่า ที่เราเก็บกันมา เจ็ดสิบสอง ค่ะ ถามว่าราคาลงมา เจ็ดสิบเอ็ด เก็บได้ไหม ใครที่ยังไม่มีหุ้น พี่ก็เก็บได้เลยครับผม อ่า นะคะ ตัวต่อไป Advance ยังไม่ได้หุ้นค่ะ ก็รอค่ะ ถ้าลงมาแถว สองร้อยสิบสอง สามารถเก็บได้ไม้แรกเลย Land and House ค่ะ เก็บมาสองไม้แล้ว เป็นยังไงก็ราคาก็เริ่มขึ้นมาแล้วค่ะ เดี๋ยวมีช่วงนี้ใกล้จะประกาศงบด้วย เดี๋ยวเอามาคุยกันค่ะ ปูนใหญ่แถว สามร้อย บาทเก็บได้เลยค่ะ โซน สามร้อย บาท เดี๋ยวจะมีการกระตุ้นเศรษฐกิจของจีนด้วย แต่ว่าเป็นการกระตุ้นแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะ อืม พวกปิโตรเคมีเนี่ย หัวใจสำคัญเลยให้ดูที่ผู้บริโภคอันดับหนึ่งคือจีนเป็นหลักค่ะ อืม ดิฟค่ะ ดิฟก็โซน เก้า บาทค่ะ ใครยังไม่มีสามารถเก็บได้ถือรอหน่อยนะคะ จ้า เค เค พี ค่ะ อยู่ที่ ห้าสิบสี่ บาทค่ะ ก็แนะนำไปแล้ว โซนนี้ก็ลงมาแถว ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ เก็บได้ค่ะ ปันผลอยู่ตรงนี้นะคะ เปอร์เซ็นต์ปันผล พี่ท็อปไทยออยล์ค่ะ อ่า เก็บมาแล้ว หนึ่งไม้ค่ะ ที่เราแนะนำกัน สี่สิบเก้า บาทค่ะ ทิสโก้ นี่เพิ่งประกาศงบออกมาเลยค่ะ อ่า พัน รู้สึกจะ พันแปดร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท อ่า ถ้าจำไม่ผิดนะ ประมาณนี้ สรุปทิสโก้งบก็ค่อนข้างดีค่ะ เราแนะนำเก็บกันมาแล้วค่ะ สองไม้ค่ะ พี่เปียแนะนำล่าสุดคือ เก้าสิบเก้า บาท แต่อันนี้คือมัน มันไม่ต่างจากที่แนะนำก็เลยใส่มาสองราคาตามนี้ โอเคไหมคะ
ไม่โอเคครับ
ไม่โอเค ไม่โอเคก็ต้องปรับครับผม
เออ คือเวลาซื้อใส่ซื้อไปเลยครับเก้าสิบเก้า
<laughs> ใส่ โอเค ใส่ เก้าสิบเก้า ตรง ตรง ตรงไหนดีคะ ตรงไม้สามเหรอคะ
ใช่ครับ
โอเค อ่า ลูกค้าก็ไปดูกันนะคะ อ่า เดี๋ยวแบงค์จะปรับให้ โอเค อ่ะ ปตท.ค่ะ ได้มาหนึ่งไม้ค่ะ สามสิบสาม บาทค่ะ แล้วก็ เอส ซี บี ได้ไม้เดียวเหมือนกันค่ะ หนึ่งร้อยสอง บาทค่ะ สรุปนะคะ การเก็บหุ้นปันผลเนี่ย ให้เก็บสักสามตัวก็พอ ก็เลือกตัวที่ชอบเนี่ย ในตารางเนี้ยแหละค่ะ หุ้นชุด เอ บี เนี่ยค่ะ แล้วก็ให้ราคาแต่ละไม้ห่างกันสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะจ๊ะอ่า
ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์
โอเค
นะฮะดูเอาดูเอาแต่เราจะเป็นคนบอกจังหวะให้อยู่แล้วในห้องไลน์เนาะ
อ่า ใช่แล้วครับ อ่า นี่ งั้นสรุปให้ฟังอีกทีนึงนะคะ นี่เป็นราคาแนวรับล่าสุดที่พี่เปี๊ยกออกให้กับลูกค้าในห้องไลน์ค่ะ InTouch ค่ะ เจ็ดสิบเอ็ด บาทค่ะ ให้เปอร์เซ็นต์ปันผล ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีจ้า Land and House แนวรับ เจ็ดบาทเจ็ดสิบ สตางค์ ให้ แปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี Tisco เก้าสิบเก้า บาทค่ะ ให้ แปดจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และ เอส ซี บี ค่ะ แนวรับ หนึ่งร้อยสอง ค่ะ ให้เปอร์เซ็นต์ปันผล หกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เดี๋ยวงบกลุ่มธนาคารของไทยก็ทยอยจะประกาศแล้วค่ะ ก็โดยรวมค่อนข้างออกมาดีค่ะ ทิสโก้ประกาศไปแล้ว อันนี้ก็เป็นกราฟราคานะคะ ให้เห็นโครงสร้างราคาค่ะว่า โอเค เนี่ยโซนเนี้ยค่ะ เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสอง เก็บได้เลยค่ะ ขึ้นไปก็ดูขายนะคะ เจ็ดสิบห้า ถึง เจ็ดสิบเจ็ด เนี่ยค่ะ ยังติดอยู่ในกรอบแนวโน้มไซด์เวย์นะคะ สำหรับตัว InTouch นะคะ นี่ Land and House ค่ะ โซน เจ็ดจุดเจ็ด ที่แนะนำกันไปค่ะ อาทิตย์ที่แล้วพูดถึงเนี่ยจุดสำคัญคือ เอ่อ time frame ระดับ week นะคะ เวลาเขาลงมาที่โซนแนวรับ เจ็ดจุดห้า เนี่ยค่ะ แล้วมันมีหางหน่อยๆอะค่ะ ก็แสดงให้เห็นถึงการฟื้นฟื้นตัวค่ะ สำหรับ Land and House ค่ะ หัวใจสำคัญของ Land and House คืองบคือยังไง ก็คือว่าให้ดูที่ตัว Pre-sale กับ Backlog ค่ะ อันนี้ paper นี้แบงก์ก็เอามาจากโบรกภัทรนะคะ เขาก็สรุปว่าไตรมาสไตรมาสสามเนี่ยจะมีสองบริษัทที่ Pre-sale เติบโตนะคะ เติบโตจากฐานต่ำค่ะ ก็คือมี Land and House กับ Q House ค่ะแล้วก็เรามองไป
Presale คือยอดขายล่วงหน้าเนาะยอดขายล่วงหน้าใช่ไหม Presale ยอดจอง
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมยอดจองใช่ไหม
ยอดจองจองซื้อพวกบ้านคอนโดอะไรอย่างนี้ค่ะอืม
อืมอืม
ค่ะ ทีนี้เรามาดูหัวใจกันเรามองไปข้างหน้าก็คือเราก็ดูว่า เออ ช่วง อ่า ตัวปีหน้าค่ะ จะฟื้นตัวค่ะ ตัวรายได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยที่เราเก็บมาเดี๋ยวเราก็ไปถือรอขายทำกำไรค่ะ ระหว่างที่เรารอเดี๋ยวก็ใกล้เทศกาลปันผลช่วงมีนาเมษาเราก็รับปันผลไปเนี่ยค่ะ เทรดท่าง่ายๆสบายๆนะคะ อืม นี่ค่ะ ไปต่อค่ะ อันนี้ไทยออยล์ค่ะ ไทยออยล์ที่ไปสืบมางบไตรมาสสามก็คาดว่าน่าจะดี ดีจากอะไร หัวใจสำคัญของไทยออยล์ก็คือตัวค่าการกลั่นค่ะ แล้วก็ตอนนี้ราคาน้ำมันก็ขึ้นมา เพราะฉะนั้นเขาก็จะได้กำไรจากตัว stock gain ด้วยค่ะ โอเค ทิสโก้นี่ประกาศงบแล้วค่ะ
พอลงไปแตะเก้าเก้าเป็นไง
อือฮึ
rebound เลยไหม
ใช่ค่ะ อันนี้คือเส้นค่าเฉลี่ย สองร้อย วันค่ะ
อืม
จุดสำคัญหุ้นคือถ้าไม่หลุดเส้น สองร้อย วันเนี่ยค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะกลับตัวขึ้นมาค่ะ
อืม โอเคอันนี้ว่าเอาจุดซื้อของทิสโก้ที่เมื่อกี้พี่พี่พี่ให้ยูแทรกลงไปอ่ะ
ค่ะ
ไม้หนึ่งเนี่ยมันเก็บตรงหนึ่งร้อยบาท
ค่ะ
แบงค์เห็นไหม ก่อน X จำได้ไหมโอเคพอหลัง
ใช่ค่ะ
X มันลงมาเก้าสิบสองบาทเราซื้อเพิ่ม
ถูกต้องค่ะโซนนี้อืม
เออเพราะฉะนั้น พอมันขึ้นมา เรื่อยๆเราไม่ได้ขายเราไม่ได้ขายจะขายก็ได้ไม่ขายได้แล้วแต่มันลงมาที่แนวรับ เราก็ซื้อตรงเก้าสิบเก้าเป็นไม้ที่สาม
อ่า ค่ะ โอเค ไปต่อนะจ๊ะ อันนี้ปตทเราได้มาหนึ่งไม้ค่ะ นี่ค่ะ
สามสิบสอง
ใช่ค่ะ สามสองสามสาม สามสองต้อง
จริงๆตัวนี้ได้ตรงสามสิบ สามสิบ สามเอ็ดมาไม้หนึ่งเราไปขายตรงสามห้าสามหกไปแล้วนะ
นี่ตรงนี้ถูกต้องค่ะ
อืม
ไม่ ค่ะ แล้วเราก็เก็บมาอีกรอบหนึ่งค่ะ
โอเค โอเค แบงค์อธิบายกราฟแบบเนี้ยให้คนที่ฟังรู้ว่าเออเราซื้อมาตรงนี้เราขายด้วยนะเราไม่ใช่ไม่ขายเลยนะ
อ่า
เอ
โอเค
อแล้วเราก็รับคืนเท่านั้นเอง
ได้เลย เป็น สตอรี่กันไป
อืมถูกต้องถูกต้อง
ติดตามชีวิตปันผลของพวกเรา
ใช่ใช่ใช่เราต้องอธิบายทุกขั้นตอน
อ่า วัยเกษียณสำราญค่ะ นี่ ตอนนั้น เอส ซี บี เราก็เคยรับกันมาค่ะ แถวร้อยเดียวก็เสียวได้นี่ แล้วก็ได้ปันผลกันมาด้วยค่ะ ถามว่าขึ้นไปเราขายไหม แน่นอนเราขายทำกำไรค่ะ เสร็จแล้วลงมานี่ ลงมาอีกรอบนึง โซนที่เรารับกันเนี่ยค่ะ เราก็เก็บคืนค่ะ แล้วเดี๋ยวก็ถือรอรับปันผล เดี๋ยวก็ใกล้จะประกาศงบแล้วค่ะ ใน Trading View เนี่ยค่ะ ตัว E อันเนี้ยค่ะ ก็คลิกเข้าไปก็จะมีตัวเขาเรียกว่ารายงานให้ดูว่าคาดว่าจะประกาศงบเท่าไหร่ รายได้เท่าไหร่ นี่อ่า อ่าจบแล้วค่ะ สำหรับหุ้นปันผลสูงชุด เอ บี ที่เราแนะนำให้ลูกค้าวัยเกษียณสำราญนะคะ
ครับผม
อ่า เก็บไว้ เป็นหุ้นชุดปลอดภัย อ่า ทีนี้ก็มีลูกค้าที่วัยเก๋าหรือชอบความแบบตื่นเต้นหน่อย ก็ ถามถึงหุ้นปันผลสูงชุด บี ซี อ่า อันนี้ก็เอามาอัปเดตให้ทราบกันนะคะ อ่า จ้ะ มีตัวอะไรบ้าง อ่า ก็มี พี ยู ค่ะ ตอนนี้ราคาที่ทำ เอ่อ สิบสามหก ค่ะ เราเก็บมาสองไม้แล้ว มีแนะนำขายทำกำไรไปรอบหนึ่ง เดี๋ยวเปิดกราฟให้ดูนะคะ
อืมอืมโอเคดีมาก
แล้วก็ เดี๋ยวจะมี พรีวิว ด้วย อ่า เพราะมี paper ออกมาค่ะ อืม แล้วก็มีกลุ่มโรงไฟฟ้าราชบุรีกับ เอ็กโก ค่ะ อสังหาก็จะมีโอลิค่ะ อ่า กับ เอ พี อ่าฮะ ค่ะ แล้วก็มีบ้านปูเป็นถ่านหิน บี เอ ลี นี่ตัวนี้พี่เปียกก็แนะนำค่ะ เก็บไปสองไม้แล้ว ปันผลทุกๆไตรมาสค่ะ
อืม
เดี๋ยวคอยตามให้ว่าไตรมาสต่อไปประกาศเท่าไหร่ เพราะว่าตัวนี้ยังไม่ค่อยมี paper ที่คาดการณ์ปันผลจากส่วน ที ที บี กับ เค ที บี ยังไม่ลงมาเราก็รอก่อนนะคะ ป้า นี่ค่ะ ที ยู ที ยู ที ยู เขามองว่าเดี๋ยวกำไรงบไตรมาสสามจะออกมาต่ำกว่าที่คาดค่ะ ราคาก็เลยย่อลงมาหน่อย ทีนี้เรามองไปข้างหน้าว่ายังไง ก็คือเขามองว่าไตรมาสสี่อะค่ะ น่างบน่าจะดีที่สุด อ่า ค่ะ ก็จะเป็นจังหวะว่าถ้าย่อตัวลงมาอีกที เดี๋ยวเราก็เก็บกัน ไปดูกราฟกันค่ะ เราเคยเก็บกันมาโซนสองไม้เนี่ยค่ะ โซนตรงนี้ค่ะ กับ สิบสอง ห้า สิบสอง หก แถวเนี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็ rebound ขึ้นมาค่ะ ขึ้นมาไม่ผ่านเส้นค่าเฉลี่ย สองร้อย วันเนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็ได้กำไรประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ ได้ค่ะ ตรงนี้ อ่า ค่ะ
ก็ขายได้เนาะ
ทีนี้ก็
ก็ขายได้นะบางที
ใช่
ดูเอาแล้วกันดูสภาพตลาดเอา
ใช่ค่ะ ตามระบบของเราคือกำไรใกล้ๆ สิบเปอร์เซ็นต์ เราดูขายได้เลย หรือใช้เทคนิคมาจับว่าโอเค เนี่ยไม่ผ่านแนวโน้ม แนวโน้มขาลงคือเส้น สองร้อย วันเขายังคลุมอยู่ค่ะเนี่ยค่ะ รอบก่อนก็เด้งมาไม่ผ่าน รอบนี้ก็เด้งมาไม่ผ่านค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็รอเก็บกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ เพราะว่าจาก paper ก็คืองบไตรมาสสี่ก็คาดว่าน่าจะฟื้นตัวน่าจะดีที่สุดสำหรับ ที ยู ค่ะ ค่ะ มีอีกตัวหนึ่ง เอ พี ค่ะ เอ พีอยู่ในกรอบ
เออเป็นไง
อยู่ในกรอบ สิบเอ็ด บาทค่ะ พี่เปียก อันนี้ทำอสังหาค่ะ ปันผลปีละครั้งนะคะ ช่วงประมาณเดือนพฤศจิกายนค่ะ
อืมก็น่าสนใจนะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการเก็บ
เนี่ยลงมาสิบเอ็ดบาทเด้งทุกทีเลยนะสิบเอ็ดบาทได้เลย
ค่ะ เพราะฉะนั้นโซน สิบเอ็ด บาทค่ะเก็บได้
อืม
ขึ้นไปก็ดูแถวไฮเดิมแถว สิบสองห้า เนี่ยค่ะ ก็สามารถดูขายทำกำไรได้ แล้วก็เล่นกันไปในกรอบไซด์เวย์นี้นะคะ
อืมอืม
อ่ะ จบแล้วค่ะ สำหรับตัวหุ้นปันผลสูงที่เอามาอัปเดตให้ทราบ
ครับ
ทีนี้ก็มีหุ้นเติบโตกินคำใหญ่ค่ะ แนวรับแต่ละไม้เนี่ยค่ะ ก็ให้ดูที่ล่าสุดเลย เดี๋ยวแบงค์ให้แบงค์สรุปอีกทีนึงไหมคะ แต่ละตัว
อ่าไม่ต้องก็ได้จ้ะไม่ต้องก็ได้
นะ สรุปตัวนี้ก็คือเราเคยพูดกันไปเยอะแล้ว ให้ดูแนวรับนะคะ ให้มุมตัวขวามือล่าสุดเลย ถ้าราคาย่อลงมานะคะ
อืมอืม
บางตัวไฮไลท์สีส้มก็คือยังไม่ได้หุ้นค่ะ วีคที่แล้วเราดู อี วัน ค่ะ พี่เปียกได้หุ้นมาแล้วนะคะยี่สิบเก้า
เออ ได้มาแล้วนะ
บาท
อ่าอ่าเอาเฉพาะตัวที่ได้ในสัปดาห์ที่แล้วก็ได้
ตัว อี วัน เนี่ยค่ะ อ่า
ทวนอีกทีชื่ออะไรนะ
ตามมา อี วัน วี เอฟ วี เอ็น สามศูนย์ศูนย์หนึ่ง ทำอะไรอ้างอิงดัชนีตัวหุ้นเวียดนามค่ะ เป็นถือว่าเป็นหุ้น Big Cap ในตลาดเวียดนามเลย
ครับผม
โอเคจ้ะอ่ะอันนี้เป็น paper ที่เอามาให้ดูว่าในหุ้นกินคำใหญ่อะค่ะ ก็มีหลายๆตัวที่ทางอ่าทาง research ของเราแนะนำนะคะ ก็อย่างเช่น Tencent อย่างนี้ค่ะ พิงอัน บี วาย ดี อ่า ประมาณนี้ค่ะ ก็เข้าไปดูได้ค่ะ อ่า แล้วก็อาลีบาบาตัวบาบาก็ก็มี paper ออกมาด้วย ทีนี้แนวรับมันจะอยู่แถว แปดสิบ เหรียญฮ่องกงค่ะ ส่วนบาบาที่เป็นบาบา แปดสิบ ก็ สามจุดแปด สามบาทแปดสิบ สตางค์ค่ะ มาดูกันว่า paper เขาออกมายังไง คือหัวใจนะคะของบาบาเนี่ยค่ะ ก็จะอยู่ที่เขาเรียกว่าเนี่ยค่ะ ตัวอ่าค้าปลีกออนไลน์อะค่ะ อืม ก็จะมีแอปไอ้แบงค์ไม่แน่ใจเรียกถูกหรือเปล่า เถาเบา เต่าเบา เทาเบา อะไรประมาณนี้ค่ะ แอปเนี่ยกับ Tmall อันเนี้ยเป็นธุรกิจที่ทำกำไรให้กับบาบาค่ะ
อืม โทรไปหาเพื่อนที่เป็นคนจีนให้มันออกเสียงให้ฟังหน่อย
นี่เห่า <laughs>
เออนะ
ได้แค่
ไปหา
ได้แค่นี้เห่ามาเออเดี๋ยวนี้ Google ก็มีนะคะ
เอออย่าไปอย่าได้แค่นั้นอย่าได้แค่นั้นเอาให้เป็นประโยชน์บ้างเอาให้เป็นประโยชน์ลองโทรไปคุยดู
อืม เจ็บอย่าได้แค่ทักทายต้องเอาตัวรอดให้ได้
อืมถูกต้อง
เดี๋ยวนี้ Google ก็มี เดี๋ยวจะลองหาดูนะคะเออ
เออ เออถูกต้องถูกต้อง
เออ Google ก็มี Google Translate เดี๋ยวนี้ใช้ได้เวลาไปไปต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม
ก็
ให้ให้มันออกเสียงให้ฟังหน่อยว่าออกว่าอะไร
สามารถ ป้าไปต่อนี่นะคะเถา บี เอ เถาเป่า เถาเป่าแหมได้ยินไหมคะ
เออ เออเออ
เถาเป่าเออ
อ่าโอเคโอเค
สรุปนะคะสองตัวนี้เถาเป่ากับทีมอลอ่ะเป็นตัวที่ทำกำไรให้กับตัวบาบาค่ะอืมนี่อันนี้เวลาเราดู Trading View เราก็เข้าไปดูรายได้ดูดูเขาเรียกว่าอะไรล่ะ หัวใจสำคัญว่าธุรกิจอะไรเนี่ยที่เป็นรายได้หลักของของบาบานะคะอืมจะเห็นว่ารายได้เนี่ยโตทุกปีเลย ที่เราดูกัน
ช่วงนี้ช่วงนี้โปรแกรมนี้ลดราคาอยู่นะใครสนใจก็เข้าไปสมัครนะ
อุ้ยมายาจกอย่างหนูต้องหาของเซลล์
เซลล์มันจะไม่ได้เยอะแบบนี้จะไม่ได้เยอะแบบนี้หนูหนูต้องลงทุนบ้างลงทุนบ้างเออ
ทุกวัน อ่า นักลงเราเป็นนักลงทุน
เราเป็นนัก เออเราเป็นนักลงทุน
ลงเข้าไป
อืม
ถึงไหนแล้วอามา มาที่อเมริกาบ้างค่ะ
ครับผม
ก็ ตอนอเมริกาตอนนี้ก็ใกล้ประกาศงบแล้วค่ะ อืม กลุ่มแบงก์ก็จะมาก่อนเหมือนกันเลย อ่า ทีนี้ส่วนใหญ่เนี่ย nature เอ่อ ตลาดอเมริกาเนี่ยค่ะ เวลาประกาศงบเนี่ย บางทีงบออกมาจะค่อนข้างดีกว่าที่คาดด้วย อ่า ทีนี้ไอตัวหุ้น tech นะคะ ทาง Research เขาก็ยังแนะนำให้เก็บได้นะคะ อืม อย่างเช่น Amazon Apple แล้วก็ Nvidia ก็เลยเอากราฟมาให้ดูกันค่ะ สามตัวนี้เขาเรียกว่ายัง ยัง underperform หรือว่ายังราคายังไม่ไปไหนมาก อ่า สะสมได้นี่ค่ะ Amazon ค่ะ โซนแนวรับอยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง เหรียญนะคะ เนี่ยจะเห็นว่าการปรับฐานลงมาไม่หลุดเส้นค่าเฉลี่ย สองร้อย วันค่ะ แล้วก็ Apple ค่ะ ถ้าภาษาญี่ปุ่นเขาจะเรียก Apple ว่า Apple อืม อันนี้สรุปนะคะ Apple แนวรับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เหรียญค่ะ แล้วก็อีกตัวหนึ่ง Nvidia ค่ะ Nvidia เนี่ย ตอนนี้ราคาขึ้นมาแล้ว ก็รอขายทำกำไรค่ะ เวลาลงมา Nvidia คือลงย่อตัวลงมาเส้นค่าเฉลี่ย ร้อย วันนะคะ แนวรับอยู่ สี่ร้อยสี่สิบ เหรียญค่ะ อ่า จบแล้วสำหรับ Around the World นะคะ ทีนี้มาที่หุ้นกู้กันค่ะ ก็เอามาอัปเดตนะคะ จะมีตัว Super Energy ค่ะ อายุ สาม ปี อ่า ขาย ขายตัดเงินช่วงสิ้นใกล้ๆสิ้นเดือน ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก ตุลาค่ะ ความเสี่ยงเป็นยังไงระดับ ห้า สาม ปีให้ดอกเบี้ยยังไง ห้าจุดห้า ถึง ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะ อันนี้เสนอขายนักลงทุนรายใหญ่นะจ๊ะ อ่ะ อีกตัวหนึ่งก็เป็นกลุ่มอสังหาค่ะ Property Perfect มี สอง ชุด ชุดแรกมีประกันค่ะ อายุ สอง ปี หก เดือนจ้า ปีแรกดอก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ปีที่สอง ดอกเบี้ย เจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อ่า และหลังจากนั้นนะคะ อีก หก เดือนก็คือให้ดอกเบี้ย เจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ จ้า ตัวชุดที่สองเนี่ยไม่มีประกัน ดอกเบี้ย เจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ก็ นะดูระดับความเสี่ยงระดับ เจ็ด แล้วก็สแกนหนังสือชี้ชวนได้ ถ้าจองตัดเงินเมื่อไหร่ เดือนหน้าค่ะ สิบสามถึงสิบห้า พฤศจิกายนจ้า ตัวสุดท้ายอันนี้ที่พี่เปียกแนะนำสนใจก็คือ เจ เอ็ม ที Network Services ค่ะ อันนี้ความเสี่ยงระดับ สี่ อายุ หนึ่ง ปีเท่านั้นค่ะ เราก็เล่นแบบตัวสั้นๆไปเนาะ อ่าดอกเบี้ยเป็นยังไง
ครับผม
สี่จุดหนึ่ง ถึง สี่จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เสนอนักลงทุนทั่วไปค่ะ ถ้าจองก็จองผ่าน Marketing ทีมงานแมงเม่าสำราญได้เลยนะคะ แล้วก็ตัดเงินวันที่ สิบสี่ ถึง สิบหก พฤศจิกายนเดือนหน้าจ้า
อาทิตย์หน้า อ๋อเดือนหน้าเว้ยเดือนนี้พฤษเดือนนี้แค่ตุลา
ฮะ เดือนหน้าเดือนหน้า โอเค ก็ช่วงนี้เราก็ตามติด อ่า ตลาดกันเนาะนะ พี่เปี๊ยกก็จะคอยอัปเดตข้อมูลต่างๆให้กับลูกค้าแยกไปตามห้องนะคะ ก็ให้นักลงทุนเนี่ยตอบใจตัวเองว่าตัวเองเนี่ย เอ่อ เป็นนักลงทุนสไตล์ไหน แล้วเราก็เทรดตามสไตล์ของเรา ซึ่งเรามีบริการห้องแยกกันไปอยู่แล้วค่ะ ของแบงก์โฟกัสที่หุ้นปันผล
อืม
แล้วก็ตัว ดี อาร์ กินคำใหญ่หุ้นต่างประเทศค่ะ รวมทั้งก็มีหุ้นกู้ที่ทางบริษัทเขาก็คัดกรองมาแล้วค่ะ เพื่อเอามานำเสนอให้กับลูกค้านะคะ เป็นโอกาสและทางเลือกที่หลากหลายค่ะ จ้ะ โอเค สำหรับวัยเก๋าวัยเกษียณนะคะ เราก็นักลงทุนเราก็ถ้า เอฟ ซี ที่ฟังอยู่แล้วก็ยังไม่ได้เปิดพอร์ตสนใจการลงทุนก็สแกน คิว อาร์ Code นี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวมี เอ ไอ Bank แมงเม่าสำราญคอยตอบให้นะคะ อัตโนมัติค่ะ เป็นแนะนำขั้นตอนการเปิดพอร์ตค่ะ นอกจากนี้ยังมีทีมงานที่อยู่กระจายไปตามหัวเมืองต่างๆนะคะ อย่างเช่น อ่า คุณไพศาลก็อยู่แถวโซนสุพรรณบุรีอุทัยนะคะ ส่วนน้องก๊อฟก็อยู่อโศกค่ะ ใครสนใจอยากจะติดต่อเปิดพอร์ตก็ติดต่อตาม contact นี้ได้เลยจ้า เรียบร้อยสำหรับ week นี้นะคะ
อืมเรียบร้อยโอเค ขอบคุณมากครับพี่แบงค์ครับ
ค่ะ
เจอกันวันพุธหน้า
ค่ะ วันพุธหน้า
สวัสดีครับ